เราเจอตลกเราถามตลกเลยนะเข้าใจป่ะ
ครับผมมาอยู่ครับ
อ๋อกำลังหายใจอยู่ครับผม
อ๋อยึดจังเลยว่ะ
จับตรงนี้ครับเป็นเสียงอะไรเสียงหมา
อาบู
จับตรงนี้เป็นเสียงแมว
มาแมว
ตรงนี้เป็นเสียงไก่
ไก่ หยุด ไปหยุด ไป
สวัสดีครับแหมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ อยู่ที่สตูดิโอไม้ยืนต้นกับรายการฮาไม่จำกัดทั่วไทยนะครับผม วันนี้เราจะพาไปดูกันดีกว่าว่า 1 วันเนี่ยพวกพี่ๆเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะฮะนี่ก็เป็นทางเดินเข้ามาในสตูนะครับผมก็จะเป็นก่อนจะเข้ามาเราก็จะมีการ swab การ ATK กันตรงนี้นะครับเราจะพาไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเฮ้ย
ตายแน่
ใครวะ
ตัวนี้มึงตายแน่กูบอกตรงเลยมาตัวนี้เลย <laughs> ไปติดตัวนู้นไปบอกกี่ทีแล้วไม่ฟังอ่ะ ตรงนี้ต้องต่อยกันต่อยกัน เอาท่าไปเลยกินกูหรอกว้า หลบได้ ไปเร็วกันมาเถอะ
ทำอะไรอะ
ซ้อมบทอยู่
ซ้อมบทอะไรอะเห็นยุ่งกับเสื้ออยู่เว้ยฮ่าฮ่าอะไรกูไม่ฆ่ามันอะไรอะไรอะ
นี่ซ้อมบทกับเสื้อ
จะบ้าป่ะเขามีแต่ซ้อมบทแต่คนมาซ้อมบทกับเสื้อ
คนอื่นเขาไม่ว่างไอ้กัสกูก็ต้องซ้อมเนี่ยฉากต่อไปเล่นแบบบูคิวบู
เสื้ออะไรเนี่ยเสื้อปั๊มบางจากเหรอ
JR Green
JR Green เฮ้ยชื่อนี้กำลังแรงเลย
นี่ JR Green สวนผักสีเขียวปลอดสารพิษของลุงรงวันนั้นจะไปส่งที่โคราช
เออ
โอ้โหไป400กว่าตัวไปถึงลำตะคองเกลี้ยงหมด
คนแย่งกันซื้อ
รถคว่ำที่ลำตะคอง
วันนี้พวกเราสองคนได้รับเกียรติพามาดูพี่ๆในกองฮาไม่จำกัดกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวจะพาไปชมกันครับ
ได้เลย
ไป
นี่นะฮะ นี่ก็เป็นเสื้อผ้า ขายตามตลาดนะฮะ
ไม่ใช่
ฮะ
ชุดใส่ในฉาก
อันนี้ชุดพ็อปเขาเหรอ
ชุดพ็อปปัดโป่ง
ใช่นะพี่ป๊อปเดอเวนนี่ก็มีอยากได้อะไรนี่เห็นไหม
อันนี้
กรูไม่ทนเนี่ยคุณดูเห็นไหมนี่คือชุดกูไม่ทน นี่ห้องแต่งหน้าพอถึงตอนเช้าปุ๊บขับรถมาจอดปุ๊บปั๊บปั๊บเข้ามาแต่งหน้าที่นี่
นี่ครับ
แล้วก็จะมีพี่ทำผมมีพี่แต่งหน้า
อยู่ในห้องนี้
อยู่ในห้องนี้กันเราจะเมาส์คนอื่นไป
โอ้
ไอ้เหี้ยรีบออกเลยเขาไม่แต่งหน้าให้กูดีๆแล้วรอบหน้าไอ้กัน
อะไร
รีบไปซื้อน้ำสลัดมาดิ
ไปซื้อน้ำสลัดมาทำไม
จะกินกับผัก ไง
เขาหมายถึงประตูให้ผัก
อ๋อก็ไม่บอกแล้วเฮ้ยงงเลยติ๊งตั้ง อันนี้นะครับก็เป็นห้องน้ำผู้หญิงนะฮะ
โอ้ยบ้าเข้าไม่ได้
อะไร ก็จะมาดู
อ๋อว่านี่มีห้องน้ำเรามีห้องน้ำแยกกัน
ห้องน้ำผู้หญิงนี่ห้องน้ำผู้ชาย
เรามีห้องน้ำแยกกันนะฮะสตูนี้
อันนี้ห้องน้ำเดอะแฟตเนี่ย
ห้องไฟฟ้า
กูไม่รู้ อ๋อ ยังก็เป็นรูปไฟฟ้าคิดว่าห้องน้ำเดอะแฟตนี่มาดูครัวมาดูครัว
อ๋อ
นี่กัสเดี๋ยวพามาดูอันนี้เป็นห้องทานข้าวของที่นี่
ที่ทานอาหาร
ที่หาไม่จำกัดทั่วไทย
อุ้ยนี่ให้ดูบนโต๊ะโอ้โห
โอ้เยอะแยะเลยกัสมีอะไรบ้างอ่ะมีอะไรบ้างเนี่ย
อาหารเยอะมาก ก็มีแกงหมูแกงเห็ดแกงเป็ดแกงไก่แกงปลาไหลชูชีมัสมั่นผัดหมี่แกงกะหรี่โป๊แตะ
กูไม่เห็นมีเลยมีแต่ก๋วยเตี๋ยวเต็มติงกับข้าวมันไก่
เขากำลังจะสั่งมา
อ๋ออันนี้ก็เป็นโต๊ะพี่ๆเขาโต๊ะพี่ๆพี่นุ้ยพี่เจี๊ยบลุงลงน้าสี
ครับผม
อยู่ตรงนี้ สวัสดีครับนะฮะแม่มาแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับหนีมาตรงนี้กันนะฮะนี่เป็นแม่นะฮะแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คอยดูแลเรานะฮะน้ำเนิ้มคอยดูแลพี่มาตลอดพี่กัดดูแลพี่นุ้ยดูแลน้าสีดูแลทุกคนเลยกับข้าวก็จะดูแลคุณแม่ น้ำขาดอะไรก็วิ่งไปเติมนะแม่นะดูแลลูกๆดีมากตั้งแต่เช้าแล้ว
น้ำหมด
สั่งน้ำ
ข้าวหมด
สั่งข้าว
ตังหมด
กลับบ้านไม่เอาตังค์เลย
ขอตังค์หน่อย
เห็นไหมแม่ยังน่ารักฮะนี่แม่ที่หาไม่จำกัดทั่วไทยเดี๋ยวไปดูนู้นขอบคุณนะครับแม่ มาเดี๋ยวรอพี่ๆเขา ออกมาทานข้าวด้วยเดินรอบ เฮ้ย ฮัลโหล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 
เฮ้ยเอ็กโค
ฮัลโหล go go go
สวัสดีครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับ
ครับครับครับ
สวัสดีจ้า
ครับครับครับ อะไรของมึงวะ กินข้าวนะ
ข้าว
กินกับอะไรครับ
ข้าวมันไก่
ไก่อะไรเนี่ย
ไก่ทอด
ถ้ากินไก่แล้วต้องร้องเพลง
ไก่ทอด
นี่ ไก่จ๋าดิ
อ๋อไก่จ๋าโอ้ย หยุด ไป
ให้เพื่อนกินหน่อยนะ
กินตีนร้านใครอ่ะ
ไปจับ
กัดชาไหม เตาชาไหมนุ้ยชาไหมเจี๊ยบชาไหม
ชา
รู้ได้ไง
ไปเจี๊ยบไปชอบ
เจี๊ยบชอบ
เหมาเลยเหมาเลย
ที่เมาถุงมันแตก
กัด หก
หนังยางอะหนังยางมันหลุดออก วันนี้นะครับผมกับออสจะมาถามพี่ๆที่อยู่แถวนี้นะฮะว่าเป็นยังไงบ้างสวัสดีเลยครับสัมภาษณ์พี่ส่วนหน่อยครับ
ครับไปจวนเมนู
นั่งดูโทรศัพท์อยู่
วันนี้ขับรถเป็นไงบ้างครับ
รถนิ่มเปล่า
นิ่มดินิ่มครับ
นิ่มทำไมอะ
อ้าวก็ขับนิ่มก็ต้องนิ่มสิครับ
สวยจริงจังเลยเนี่ย
แล้วออสอ่ะ
ขอจริงจังเลยดิ
เราเจอคนนี้แล้วเดี๋ยวออสไปถามกันนะสัมภาษณ์กันนะฮะ
โอเค
ตามมาฮะ
อ่ะไป
เดี๋ยวไปดักรอตรงนั้นเราต้องสัมภาษณ์เขาได้ พอเขามายื่นไมค์ถามเลยฮะ
โอเค
นี่ไงสัมภาษณ์ด้วยเลยถามด้วยสัมภาษณ์ด้วยเลยครับนุ้ยทำอะไรอยู่ครับ
ทำไมดูครับ
ไปแปรงฟันมา
เพียงแหวนพันอ่ะ
อ้าวก็เราทานอาหารไปแล้วเราก็ต้องแปรงฟันแล้วก็จะมีลูกอมติดตัวด้วย
เนี่ยก็มีอม
ออสกินอะไรยัง
เจ๊ครับ
อ่ะแล้วมาทำอะไรกัน
เนี่ยพานุ้ยไง
อ่ะเรื่องอะไรเชิญครับ
นุ้ยข้าวยังครับ
กินเมื่อกี้แล้วก็เพิ่งอิ่ม
ยังครับ
อิ่มแล้ว
รอหรือเปล่าครับ
มากๆทุกวัน
ไม่เป็นไงครับ รอแล้วครับ
เชิญตามสบาย
ไม่เป็นจินจะบวกครับ
สามหม้อ
เดี๋ยวเอาจินจังบอก
ง่าย
กายสอนเนี่ย
ๆ
กายสอนเนี่ย
ปิ้งปิ้ง
กายสอนเนี่ย
อ๋อ
อาบู
โอเคนะพี่ไปแล้วนะ
โอเค
ขอบคุณครับนุ้ย
เดี๋ยวนะครับ จุดจุดจุด ปิ้งปิ้งปิ้ง อบอบอบ จักจักจัก
ขอนี่ไม่บอกกันบ้างนะ
The four the four the
จะโพจะพูพาย
นี่
the four
จะโพ
the four the four the five
จะโพ จะควาย
อันนี้ดึงนุ้ยมั่งดึงนุ้ยมั่ง
จะโพ จะโพจะควาย
เดาใจแม่งยาก
เล่นกันยาก
เล่นได้ทุกคน
ได้ทุกคน
ลองดู the four
จะโพ
the four the four the five
จะโพจะโพ
ได้หมด
จับตรงนี้เป็นเสียงอะไรเสียงหมา
ครับ อามู
จับตรงนี้เป็นเสียงแมว
มะแมว
ตรงนี้เป็นเสียงไก่
ไก่
เสียงแมว
มะแมว
เสียงไก่
ไก่
เสียงหมา
อามู
เสียงวัวเสียงวัวเสียงวัว
โอ้ย กระชากไฟตก เฮ้ย
จับหูด้วย
จับหูนุ้ยจับหูนุ้ยอ่ะ
โอเคได้ครับ ไอ้
เอาอีกเอาอีกจับอีก
ไอ้
จับ
จับ
โอเคเอาเจ้า
แล้วจับดีๆ
โอ้ย
ไม่แมวฮะ
ไม่มีแมวแล้วกระชากจะแรงไง
เล่นไม่เป็นติงต้อง
จัง
ติงต้องเลยสิปล่อย
อะไรนะ
ไป
ไปครับ
เชิญผ่านด่านนะฮะ
หยุด ไป หยุด ไป หยุด
ไม่หมายถึงพี่เป้หยุดพี่เป้เขาเดินอยู่ มาเฮ้ย เราเจอตลกเราถามตลกเลยนะเข้าใจป่ะ
ครับผม
สัมภาษณ์เลยนะ
ครับผม
พิธีกรของเราเนี่ยมาสมัครใหม่อยู่กับช่องนุ้ยใช่ไหม
ครับผม
เป็นพิธีกรในสัมภาษณ์
ไม่ครับ
สวัสดีครับผม
ยังมาอยู่ครับ
อ๋อกำลังหายใจอยู่ครับผม
แล้วจะทำไมอ่ะ
หายใจแล้วก็ตายสิครับ
อ๋อยึดจ้องเลยวะ
มันติ๊งไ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 ง
ใช่ถอเนี่ย
อ๋อฉอ
เงยที่มาบอก
อ๋อแท็กซี่มา
ครับผม
อยู่ด้วยกันเหรอ
แล้วแท็กซี่อยู่ไหนอ่ะ
แล้วที่อยู่กับพ่อครับ
อ๋ออยู่ที่พ่อ
ครับผม
อุ้ยพ่อขายไปแล้วแท็กซี่
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีตังค์ไง
ยังมาจ้าง
ไม่มีตังค์ส่ง
จ้างนี่500จ้างมา500
เดี๋ยวเซ็นเช็คให้
โอเค
โอเคนะ
โอเค
ล้างมือยังเนี่ย
ยางบอก
พาไปล้าง
ยัง
ยางนึกอมเนี่ย
ไปอม
ไหนอมลูกอมให้พ่อดู
นี่ไง
ไหนไหนอ่ะ
ไหน
อมดิ เบอร์ไว้ กี่เม็ด อมอมอมเบิบ เนี่ย ร้องเพลงได้อมปุ๊บ
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยอมลูกอมแล้วร้องเพลงได้เหรอ
ครับผม
ไหนพ่ออมดิ
พ่ออมหน่อยดิ อมไม่ร้องเพลง
อมร้องเพลงได้เหรอ
ครับผม
ไก่จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใครเฮ้ย
ทำได้ไงอ่ะ
ร้องเพลงได้จริงด้วย
ครับ
ไหนออสอมได้ร้องเพลงดิ
อ่า
อ๋อมีแล้วเหรอ
ครับผม เอามาเนี่ยครับ
โอ้ยเดี๋ยวผมไว้ในรถเดี๋ยวผมขับรถผมไม่รู้ว่ามันวิ่งระยะไกลนะใกล้
ทำไม
อันนั้นไม้รถไม่ใช่ไม้ไวเลส
อ๋อไวเลสเหรอ
ครับผมว่าไงครับ
ขอคืน
คือครับมาเลยครับพระพุทธ
พระพุทธ
ครับ
ไวเลสไม่ใช่ไวพจน์
ไวพจน์เพลงนี้เพราะมากเลยพวงมะนาว
พว มานางมาหนองเบเจ้ากังก็ไก่จิบจ้า จิตเจืองไปจึงง่ายมา
เพลงนี้ดีกว่าเพลงนี้ดีกว่าคอยนวลที่สวนลำไย
พี่คอยนวลกลัวจะชวนน้ำยายจะจน
พวงมะนาวดีกว่าพวงมะนาว
พวงมานา มาน้องไปเจ้ากัง
ร้องทีเดียวสองเพลงเลย
พี่คอยนวลก็ไปชวนมะนาว
สวนลำไย
ขอจะมะนาวโอ้ย
โอ้ เขามาแล้วฮะ สวัสดีครับพี่หมวย
เขินกล้องเวอร์
สวัสดีครับพี่หมวยครับ
สวัสดีค่ะ
นี่หลายๆคนเนี่ยอยากถามว่า พี่หมวยครับมีวาร์ปมีอะไรไหม
มีค่ะ มีวาร์ปนี่ให้เต่าติงต้องขึ้นให้เลยนี่ติ๊ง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 
เอ้ย ได้ พี่หมวยก็เพิ่งเล่น TikTok นะ
ใช่
ไปดูมา
มวยมี TikTok ด้วยนะคะ
ฝากไปด้วย TikTok พี่หมวยเพิ่งเริ่มใหม่ Facebook IG ไปดูได้เลยพี่หมวยน่ารักนะ
น่ารักไหม
น่ารักน่ารักมากแต่เราไปบอกไม่ได้เนี่ยถ้าลุงลงดูลุงลงโกรธนะ
โอ้เลยนะ
ไม่ได้นะเขายึดเจอากินคืนเลยนะ
ยึดเสื้อเจอากินคืนนะพี่หมวยนะ
ฝากด้วยนะคะ ให้เต่าติงต้องขึ้นให้นะคะ
ได้ครับพี่หมวย
IG Facebook ด้วยนะคะ
ได้เลยไปติดตามครับ
อย่าลืมติดตามช่องพี่ Nui นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามหาไม่จำกัดด้วย
TikTok ถูกต้องครับขอบพระคุณมากพี่หมวยขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับก็ให้เห็น ทั้งหมดทั้งมวลนะครับไม่ว่าจะเป็น นักแสดงคนนั้นคนนี้คนไหนก็แล้วแต่นะครับใน คลิปนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นแล้วครับความสนุกสนานความน่ารักนะครับที่มีให้กัน ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปเสมอไปรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจะไม่หายไปไหน นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับ